สุขสบายดียังนอนบ่ตื่น เพชรสาบานอาจารย์เด้ออันนี้ค่ะฝากติดตามเพชรสาบานอาจารย์เนี่ย ให้มันหอดประมาณ สองหมื่นสามหมื่นนี่แหละ เพชรสาบานอาจารย์ก็สิหอดเลยเด้อสองหมื่น สิหอดสองหมื่นเลย เดี๋ยวนี้กา หมื่นหนึ่งกับเจ็ดพัน
ยังเว้นพวกเขา
เด้
คุณไม่
มันสาเน็ตมันสา เขามาเบิ่งหลายๆเด้อ นอนยังเขาบ่ตื่นแต่บ่นอนคนขี้ขลาด สบายดีสาวพร สบายดีคือกัน มื้อนี้
ไปตลาด
ลินใช่ ไปลินใช้บ่ได้ไปลินใช้มันนี่นะ ตื่นแต่ดึก ตื่นดึก ตื่นดึก อ่านผิดกะขอโทษนำเลยล่ะ นอนอยู่ห้องคนเดียว เอฟ ซี เจ้า เด้อ เอฟ ซี เจ้า เด้อ อันนี้เฟซสาบานอาจารย์เด้อสาบานอาจารย์ที่ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่มาอัน มาอันมาไล่สดเพชรสาบานอาจารย์นี่นะ เพชร
ไปได้
ฮะ
ไปไปได้
ลงมาตะเวียงละ
บ้า
สิขึ้นเวียงสะพอนสิขึ้นเวียง อีกบ่ดน มือวันอันมือวัน มือวัน คานเด้อขึ้นเวียง
อ่ะเราไปถ่ายเพลงแฮมลี่นี่
บ่บ่ได้ไป จะใครเนาะโทรมาเดี๋ยวสะพอนหับสายก่อน ฮัลโหลสบายดี เออโทรมาแล้วบ่เว้าเนาะทุกคนโทรมาบ่เว้า จักเป็นหยังหมู่แต่ว่าโทรมาแล้วก็กดวางแบบจักปั่นป่วนหั้นนะสิว่าอะไรกันเนาะทุกคน โทรมาแล้วอยากปั่นป่วนเด้อบ่อยากเว้า มืออื่นก็เป็นมือที่เพิ่งที่เทียนบ้านบุญบัน บุญอันฐานอาจารย์ชีกาวัดชีบุญคุณบ้านอาจารย์มืออื่นก็ ที่เพิ่งที่เทียน เฮ้ยเฮ้ยเอานี่โลโก้นี่ขนมขนม
ไม่ใช่
ทง
เห็นนะ
ทงขนมเปล่าเจ้าอันนี้นะ มีเขาด้วย
โอ้ย
ผิดกันบอกฮะ มีเรื่องบอก อยากมีเรื่องมืออื่นเลิกกันเลย
ไลฟ์สดเลยแต่คลิปชูนไลฟ์สดด้วย
ฮะ บ่ได้ไลฟ์สดอันนะ เอาคลิปลง YouTube มื้อนี้สิไลฟ์สดอันในเฟซพรฟอนประมาณ สองโมงสามโมงสิไลฟ์สดห้องเพลงให้ฟัง เนาะเฮ้ย
อืม แล้วอยู่หน้าบ่แม่นไปปูสาดเนาะ แล้วไปซื้อตับ
เอาเยอะ
ซื้อซื้อตับไปกินบ่
หนูได้ผู้บ้านจึงมองจนประมาท เฮ้ยเพลง เพลงพ่อเฒ่า ป้าเสียงตด กินข่าวหอดโทรศัพท์ข่อย ไล่สดข่อย เสียงตด เมาแม็ก ยินเสียงเพลงหวาน อ้อนสาวยันเท่าข้างบ้าน ได้ พังสงสาร ไอ้นั้นขอความเห็นใจ บอกเคยยินดีหักไม่ตีสลาย หวังมา เป็นคู่เคียงกาย หัวใจอ้ายให้หักมัน เว้าจริงบ่หนอ วอนขอสาวมาเป็นคู่ วอนขอสาวมาเคียงข้าง น้องเดินห่วมทาง กล้าวไปให้ถึงฝันฟ้า อายมาสู่ขอ บ่แพงขดองของมัน ถ้าอายจริงใจต่อกัน ให้นับวันพ่อแม่มาขอ ถึงอายบ่หลอกแต่ขอให้อายใจดี ได้เป็นพัญญาสามีความสุขีอยู่ในเฮือนหอ น่าเนาะ ร้อยหนึ่งสี่ เบิ่งเฮ้ยเบิ่งเบิ่งตัวนี้ให้แชทมา ท่านประธาน
สบายดีสาวพรรบกวนอัพแท็กให้เด้อเจ้า เดี๋ยวประธานโอนเงินมาให้
โดยโดยโดยโอนมาให้โลดประธาน อัน สาวพรสิหับแท็กประธานเลยเจ้า สบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีทุกคนเด้อที่เข้ามาอัน หับเบิ่งหับส้ม ไหลสดสาวพรมือนี้เนาะ
โห โดยจอสบายดี โดย โดยโดยในสายสิโพสได้ โพสได้แซ่แซ่มารถ โดยโดยโดยไม่ได้ลง
โอ้ อันนี้
โอ้ยหาซิปมาแล้ว <laughs> ปะเอาหาเลย หลบเลยเนาะสิบปะกีบหนึ่งปะไว้ สิบสามนาทีก็หลบเลย โดยโดย โดยโดย อยู่หน้ากากเจ้าได้อยู่ไหน โดยโดยโดยสิ โดยโดยสิขึ้นเลยได้สิขึ้นเลยเลย
เดี๋ยวหับแท็ก
ไปหามือเจ็ดเป็นมือ
หับแท็กประธานก่อน
แม่สิไปงานเรียน
เท่าใดสาวพรเป็นกีบบ่หรือว่าเท่าใดเดี๋ยวประธานโอนให้เดี๋ยวนี้
ชั่วโมงหนึ่งสองหมื่น
อันสอง สองแสนก็ได้ประธาน
แม่น โดยสิขึ้นไปหางาน
โดยประธาน
อื่น เอ็มวีเพลงเลยจินตลาจังสิขึ้นไป
ประธานโอนมาเลยเด้อสิหับแท็กเดี๋ยวนี้เลย
อ่าสองหมื่น
จะหน่อยสะพอนก็ปิดไลฟ์สดแล้วนะจ้าปิดไลฟ์สดแล้วนะจ้า
โดยโดย
สวัสดีทุกคนเลยจ้าสวัสดีจ้าวันนี้มาพูดลาวมาพูดไทยได้นะจ๊ะ
โดยโดยไม่เปิด โดย โดยโดย
ถ้าใครเป็น ถ้าใครเป็น เอฟ ซี อยู่ที่ฝั่งไทยก็มาคุยกับน้องพรได้นะจ๊ะ คุยได้ภาษาไทยจ้าภาษาไทยวันนี้ภาษาไทยมีภาษาไทยภาษาลาวด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากติดต่องานก็ติดต่อมานัมเบอร์ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก สอง สาม สามจ้า หรือว่านัมเบอร์ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก
โอเคเดี๋ยวประธานโอนให้เด้อ
โอเคโอเค จงประธานขอบใจเด้อ เฮ้ย
นะ
บ่สนใจคนเลย
เออสนใจอะไรนะครับ
บ่สนใจคนเลยทุกคนมาแม่งบ่สนใจคนเลยที่เลิกกันอะไรนี่เลิกกันอะไรนี่ผิดกันอยู่นี่ตีกันให้ ทุกคนตีกันกับบ่าวแม็กนี่ เลิกกันเลยบ่าวแม็กนะ ไปเลย เลิกกันเลยเด้อทุกคนเด้อ เข้าใจแบบนี้เด้อเลิกกันแล้วเด้อ มาแม่งเราบ่ใส่ใจค่อย เราใส่ใจแต่เราใส่ใจแต่โทรศัพท์ เราบ่ใส่ใจสาวพร
ใส่ใจ
เราบ่ใส่ใจสาวพร ทุกคน
โดยโดย โดยโดยโอนมาและโอนมาและตั้งที่แซ่ให้
แซงยังเฮ้ย
ใช่ ใช่โพส
โพสนะ
นะฮะยังมือเขาไป
เขาไปเบิ่งดูฮะ ต้องให้คนเห็นโพสต์ตอนตอนสิแช่นะ
ปัญญาชีวิต ถ้าเลือกได้สิขออยู่แบบนี้ แบบที่ที่บ่ต้องไปแข่งขันกับไผ เบื่อความวุ่นวาย
เออขอบใจเด้อท่านประธานอ้ายเดี๋ยวไปหับแท็กประธานกันเลยหับแท็กแล้วก่อนสลาดโบล่ะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มก็โพดรถก็มาโพดลงหับให้เลยเด้อท่านประธานหับให้เลยเด้อโอ้ค่อยกายเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวบ่บ่ค่อยกายเนี่ยบ่
ฮะ ได้ได้ได้
บ่โอ้เจ็บในนี่เลย
เออเออ
นี่เจ็บในคิ้วนี่คิ้วนี่จะเป็นแกเขาไอ้ตอนแกงมาแล้วก็
อืม เอื้อยก็โทรมา
ฮะ
เอื้อยก็ส่งมา
ใครส่งมา
เอื้อย
เออเจ้า
เลย
เอาส่งมายังโทรกลับมึงนู่นน่ะส่งกลับมึงนู่นมาไม่มึงไงเลิกกันเป็นอย่างอีกยังอีกแล้วยังอีกแล้ว
อืม
เป็นเลิกกัน
อืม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 ไม่โทรมา
จ้ะ
เหรอเออ
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆแต่สาวพรประธานขอถามแน่
โดยโดยโดยเจ้าแหละ โดยโดยกำลังชี้แจง
ถามอย่างเนาะประธาน
โดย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 
ได้ไปถ่ายมิวสิกกันจินตลาเดือนใดนะ
มือวันมือวันนั้นมือวันอังคารนี่เจ้าท่านประธานมือวันอังคารอันสาวพรก็สิได้ขึ้นเวียงเจ้าขึ้นไปประประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งพุ่นแหละจ้ะเนาะเฮ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
เนาะเนาะเนาะผัว
WhatsApp กูลบละมาตั้งใหม่เป็นเบอร์ไทยละบ่เห็นแฮ่
ไผ
เอื้อย
อืม
อ๋อจะมาถ่ายมิวสิกอยู่เวียงที่บ่อ๋อโอเคเดี๋ยวประธานสิหาเวลาให้สาวพรมาเยี่ยมเด้อ
โดยโดย
ไม่น้อย ฮะเมีย เนาะเบอร์อันนี้ฮะเบอร์มึงนี่
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อท่านประธาน
เออ เก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดเก้าเก้า
โดยขอบใจสาวพรล่วงหน้าท่านนะ ประธานเมื่อใดจะให้สาวพรมาเราจะบอกล่วงหน้าก่อนแล้วให้สาวพรว่างเรามาเยี่ยมเด
เก้า หก ห้า สี่เก้า
โดยโดย
เจ็ด เก้า
สาวพรว่างสาวพรจะไปเยี่ยมเพราะว่าสาวพรกะมีงานหลายอยู่ท่านประธาน
เก้า
เฮ้ย
นะ
คืนเวียงนี่รับรองว่ะ ขอบใจเด้
ยังสิไปตลาด
ให้ถามเลย
แค่นั้นแหละแล้ว
ตลาดดงเห็น
เมื่อใดสาวพรว่างแล้วบอกล่วงหน้าเลยจะได้เตรียมตัวท่า
โดยโดยสิบอกล่วงหน้าเด้อท่านประธาน เขามาเบิ่งหลายๆโลดเขามาเบิ่งหลายๆให้มันฮอดสองหมื่นเด้อสะพอนจังซี่ให้เขาไลฟ์สดนำ
อืม
แต่ให้มาเยี่ยมบริษัทไล่สดแบบเก่าอะไรสาวพร
อืม อืมประมาณเย็น
โดยโดยโดยท่านประธาน เขามาเบิ่งเด้อเขามาเบิ่งเด้อ
มีมีเห็นอยู่
โอเคขอบใจเด้อสาวพรว่างเมื่อใดเราบอกลงมารับประทานที่เตรียม
กินประชากิน กิน
หาเวลาท่า
กิน กินประเภท
โดยโดย สะพอนว่างเลยสะพอนสิแชทไปบอกท่านประธานเด้อ ขอบใจขอบใจคือการ
มีส่วนดีมัน
<sighs> ตอนนี้สาวพรยังบ่ลุกแต่ห้อง
ได้
หมอแม็กก็ยังบ่ลุก
เป็นผู้ใดกูบ่ได้ฮู้
หมอแม็กก็ยังบ่ลุกแต่ห้อง สาวพรยังบ่ลุกมา
เดี๋ยวมาเจ้าเพชร เพชรมาแล้วหมูอันนี้ WhatsApp มัน เพจมัน ให้มันแคปหน้าจอเลยให้มันแคปมันส่งมาให้ ให้กูเลยให้กูส่งมาให้มึงบอก
เอฟ ซี เด ซี เด
อ๋อส่งรูปมานี่นี่
สี่ร้อยแล้วจ้าสี่ร้อยแล้วจ้า เขามาเบิ่งหลายๆนะจ้าเขามาเบิ่งหลายๆจ้าเขามาเบิ่งหลายๆจ้า จะเอาเข้าไลฟ์สดนำเลยจ้า
บอกว่าอะไร
ไป เห็ด
บอกว่าอะไร
เนาะ
บอกว่า อีละเนาะ
ไม่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน
บอกว่าเอ้ย บอกว่า คือในได้มันเอิ้นมัน คือคือส่งเสียงไป เป็นไง
เอฟ ซี เจ้า
มันไม่เห็น
เอฟซี เจ้าเด้อ
ให้พูดถึงที่มันจะเห็นครับ ถูกถูกถูก เออ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ปรับไปคุณหันโมมาให้แม่ตู้
หายหาหมอ
ห่างเขาไปคุดมานานเด้
ว่า
เราอยากต้มกินเราเป็นท้อง
มีคน
อันสาวพรกสิขอจบไล่สดไว้ซำนี้ซะเด้อเอาไว้
อยาก มีคน
มื้อหน้า สาวพรสิไปคุดห่างโมกเนาะมาอันต้มกินดีท้องหรือเป็นท้องหรือเป็นอิหยังกะ
ได้
ดีเนาะบัดแลสาวพรเดี๋ยวข่าว YouTube ให้เบิ่งเนาะห่างโมกว่ามันเป็นกกจังไดเนาะ อันสำหรับมื้อนี้ขอกราบคำว่าสบายดีแล้วก็ขอกราบคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า พบพ้อกับน้องพรใหม่อีกจ้าบ๊ายบาย